สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุปุสุคนมื้อนี้กับผู้พ่อยานิวเก่าละจ้าพี่น้องจ้ายานิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซอแอนอรดี พี่น้อง บอสบอยโพสต์แบบนี้ FC แห่คอมเมนต์รัวๆงานนี้เกิดอะไรขึ้นเกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่พี่น้องจ้าก็คือว่าล่าสุด บอสบอยแล้วก็ไปทำการแสดงอยู่จังหวัดเลยพี่น้อง ฝนก็ตกแฮงแฮงพี่น้องจ้าแล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้อง ขอบพระคุณพี่น้องเมืองเลยและทุกๆทท่านที่มาให้กำลังใจทั้งที่ฝนตกไม่หยุด หลายท่านมาจากทางไกลและยังอยู่จนจบ อบอุ่นหัวใจมากครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณทีมงาน บิ๊กซีจังหวัดเลย เตอร์เอนเตอร์เทนเมนต์ ให้ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยมาแสดงในครั้งนี้ครับ พี่น้องแล้วก็โพสต์รูปโอ้ยพี่น้องฝนตกหลาย FC ก็ ให้กำลังใจล้นหลามแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องจากพี่น้อง FC หลายๆท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็น ให้กำลังใจบอสบอยเนาะพี่น้องไปแล้วฝนตกแรงเลยกลับบ้านก็มีพี่น้องสู้ๆเด้อใจเกินร้อยเป็นกำลังใจให้สุดยอดมากจ้า พี่น้องจ้า FC ก็ส่งหัวใจให้รัวๆเนาะพี่น้องแนวอันเป็นหมอลำเพิ่นฝนตกเพิ่นก็ได้ อีกสองคิวงานคอยเจอกันเด้อจ้าสันพี่น้อง ช่วงนี้ลำบากคักทางใดฝนกระตกจ้ากำลังใจให้เด้อน้องบอย และชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยทุกคนจ้า ฝนตกเนาะพี่น้องโอ้ยสู้ๆค่ะพ่อบอย สู้เพื่องาน พ่อบอยทำดีที่สุดแล้วค่ะ สุดยอดมาก FC หลายๆท่านก็ส่งหัวใจให้รัวๆพี่น้องบอก สู้ๆบอสบอยร้อยเปอร์เซ็นต์เฮงๆปังๆ จ้าท่านนี้ก็ว่าเฮงๆปังๆ เดินสายด้วยความปลอดภัย สุดยอดทั้งทีมงานนะคะบอสบอย ให้ลูกน้องกินยาแก้ไข้ด้วยว่าสัน ฝนตกพี่น้อง FC ก็เป็นห่วงเยี่ยมมากดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานใจเกินร้อยทุกคนค่ะ พี่น้องจ้า ฝนตกแห้งค่ะพี่น้องเป็นหมอลำกับฝนตกอะ ไปมาก็ลำบากเนาะพี่น้องแข่งกับสายฝนสู้ๆ เพื่องาน รับผิดชอบในหน้าที่ สิริชัยสู้ๆเด้อลูก พี่น้องจ้าแม่นเพื่องานเนาะพี่น้องงานเวลาฤดูฝนไม่ได้เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องจ้า เป็นกำลังใจให้ทีมงานใจเกินร้อยเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง ปลอดฝนเฮงๆปังๆเด้อจ้า พี่น้องจ้า FC ก็เป็นห่วงเนาะ ส่งหัวใจให้บอสบอยรัวๆพี่น้อง ฝนตกดูแลรักษาสุขภาพด้วยจ้าบอสบอย ขอให้เฮงๆปังๆ งานไหลมาเทมารัวๆจ้า แม่นพี่น้องจ้าเป็นกำลังใจให้บอสบอยเด้อจ้าเด้อ สู้ๆจ้า เป็นกำลังใจให้บอสบอยซอแอนเฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย